สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวขนมไข่นะ อันนี้ยังป๊อแปะป๊อแปะเลยนะ ครับ มันจะเป็นแบบนี้นะ หมูแกะให้หน่อยดิ
เออ แล้วก็พูดทำไม
ครับ เดี๋ยวจะมารีวิวขนมไข่นะแกะ มาดิ ราคาที่8 บาทนะครับ ขนมไข่ มันจะเหมือน ไข่ดาวเลย นะครับนี่แกะมาก็จะเป็นอย่างนี้ อย่าเพิ่งแกะอย่าเพิ่งแกะดูซอง จับซอง ครับ บริษัทดีเดย์กรุ๊ปจำ
วิวขนมไข่ไอ้นี่ไป เนี่ย
ครับ ต่อไปก็จะแกะให้ดูนะ เอาดิ แกะดิ มันจะเหมือนไข่ทอดเลยนะ ขนมไข่นะ <laughs> เนี่ยมันจะมีช้อนด้วยนะครับ อุ้ยจับไม่ถูก นะครับมันจะแถมช้อน แล้วก็จะเป็นเม็ดบีด เนี่ยใส่ มันจะเหมือนไข่ทอดเลยนะครับ ครับ นะใส่ไปนะครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บ <laughs> เนี่ยไอ้เสร็จสำเร็จแล้วนี่ก็จะ นี่ มันเป็นเหมือนน้ำมันเลยเนี่ย เนี่ยครับ ดูเสียงดูเสียง นะดูเสียงครับ เสียงครับ อย่างกับไข่ทอดนะ <laughs> ป๊อปป๊อปนี่ อันนี้เพิ่งใส่นะครับ เพราะอันนี้อันสำเร็จแล้วนะ แบบทอดไปสักพักมันก็จะเป็นน้ำมันเหมือนไข่ทอดเลย ป๊อปแปะป๊อปแปะได้ยินเสียงไหม
นี่ใบ500จะเข้าไป
นะครับ มาชมกันต่อนะครับ มันก็ป๊อแปะป๊อแปะป๊อแปะ นะครับ เดี๋ยวกลับพริกก่อน ครับได้ยินเสียงไหม อย่างไข่ทอดเลย แล้วมันจะ มันรสชาติเป็นไง <laughs> เป็นเยลลี่นะเยลลี่ไข่ดาวนะครับ ครับ มันรีวิวเฉยๆนะครับ <laughs> มันเป็นแบบ ขนมวิทยาศาสตร์นะ แต่ผ่านอย.นะครับ นะครับมีอย.นะครับขนมอย. 1031165050 126นะครับ ผ่านอย.นะขนมนี้ ป๊อปป๊อปไข่กระทะนะครับ นะผ่านไป5 นาทีแล้วยังดังอยู่เลยครับ <laughs> ขนมมีอย.นะ ไม่ใช่ว่าขนมประเทศจีน
พูดหาอะไรมีเสียงคนพูดคนนี้นี่ไป ไหนบอกมีอยงอย ไม่ผ่านหรอก ไปโฆษณาไอ้นี่เหมือนไปโฆษณาไอ้นี่ให้เขาอะ เดี๋ยวมันก็เลอะเทอะ